อ้าวติดครับ <laughs> นี่ครับ หลังแรกครับ อือหือหุยติดครับ โอ้โหนี่ครับ อ้าว นี่ครับ ติดครับ อือหือโอ้โหนู่นครับ ติดครับ อือหือใหญ่ครับดู สุดยอด อืม ก็สวัสดีตอนตีสี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกับเกือกม้ากัน ลงไปยี่สิบฝาอันนะ <laughs> พอดีมันไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอนดักไว้เลยนะ เออ ก็เลยให้ดูตอนเก็บดีกว่า ตอนถ่ายมัน ตอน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 ที่ดักอะ่ะ มันมีฝนแบบโปรยตลอดเลย ผมก็เลย ตรงไหนมีน้ำผมก็วางวางวางไปเลย เฮ้ยปะโธ่ ตรงไหนน้ำแห้งผมก็วางไป แล้วก็ อืมกะว่าเดี๋ยวมาถ่ายตอนเก็บดีกว่า ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง โกโด้ Channel ด้วยนะครับ ไปครับ ไป ไฟโล่ง นี่ครับ ผมลงไปประมาณ อ่า ยี่สิบฝาอันนะ ฝนมันตกเยอะอ่ะ มันตกไปทั่วเลย ผมก็เลยลงแถวบ้านไป ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มดูเลยนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าอันนะ เดี๋ยวดูหลังแรกกัน หลังแรกกับหลังที่สองอยู่ด้วยกันนะ ไปดูกันครับ ตอนนี้หา อ๋อ นี่ครับ เจอแล้วแพ้ว แพ้วฉัน ใครจะเอาไปใช้ได้นะครับ แพ้ว แต่อย่ารักของผมนะ เอ้าโธ่ลืม ไม้คู่ใจ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องเดินลงไปลึกขนาดนั้น มาดูครับ หลังแรกกับหลังที่สอง มีตัวหรือเปล่า หรือว่าจะจ้อยไปแล้ว นั่นไง อ้าว ติดครับ <laughs> นี่ครับ หลังแรกครับ อือหือ สุดยอดครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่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  โอ้โห สุดยอด โอ้โห หนักเหมือนกันเว้ย นี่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  อือหื โอ้ใหญ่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 อยู่ใหญ่อยู่ ได้เรื่องได้เรื่องครับหลังแรกครับ นะผมจะไม่ให้ดู ชัดๆนะ แค่ให้รู้ว่าติดพอครับ นี่ครับ ไปครับ หลังแรกครับ แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ผมมาเจอมันมีขุยอยู่ตรงนี้ ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่ทางลงนี่นี่นี่ขุยอยู่ตรงนี้สองขุยเลย เออ เดี๋ยวอันนี้ หลังที่สอง ดูสิ สิโอ้ยสิบสิบรูดแป๊บนึง ปึ๊บ แพ้วนี่ครับแพ้วนี่ครับ น่าจะแล้วล่ะคันนี้ อ่านี่ไงอ้าว มันเล่นกลับผมว่ะ <laughs> เออ มันเล่นกลับมันนี้มันเล่นกลับผมอ่ะ อ่ะไปต่อครับ นี่ครับ หลังที่สามครับเกือบเลยครับ <laughs> แปลงเดียวกันนะครับ อืม ยังมืดอยู่เลยครับประมาณตีสี่ครับ ผมลงไว้ตรงนี้เลย ทางที่รถเข้ามาตัดใบนะครับ ไม่รู้ว่า เฮ้ยมันคว่ำว่ะแต่ว่ามันเหมือนจะไม่ติดอ่ะหุ้ยติดครับ โอ้โหนี่ครับ เห็นป้าเห็นป้า โอ้โหแปลงเดียวกันนะเนี่ย โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น อือหือ เดี๋ยวผมหยิบก่อน ครับโอ้โห สุดยอดครับ ไปต่อครับ พอได้พอได้ ก็ถ้าเป็นไปได้นะขอให้ได้สัก สิบตัวก็ยังดีเพราะมันดักแถวบ้านเนี่ย ห้าตัวหกตัวนี้ก็หรูแล้วเนี่ย ไปครับ เกือบลืมแพ้ครับ ปั๊บเขาให้ ปั๊บเขาให้ปะโอ้โหไม่หลัดว่า ยังสวยเลยอ่ะ อือหื เออ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ยังสวยเลย ยังสวยเลยอ่ะ เดี๋ยวแล้วผมจะหาเจอไหมเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ พลาด ร่องน้ำยังสวยแสดงว่าฝน ตกย้อนกลับมาอีก นี่ครับแพ้ว แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ตรงไหนวะ ดักตรงไหนวะ ดัก อ้าวนี่ครับ ติดครับอือหือมีหน้าละมันถึงไม่ติดตรงนู้น นี่ครับ ไปครับเอ้า โอ้ยเหยียบหางหนู ไปไปไป อือหือ พอได้นับแต้มครับ อือหือ นี่ครับ ไปต่อไปต่อครับ ไปต่อ ไหนวะ มันดักใกล้ๆกันไง มีเปล่าวะ เดี๋ยว ผมดูก่อนผมยังหาแผลไม่เจอเลย ป้าพอให้ โอ้โห มีครับไม่ติด แล้วแผลผมอยู่ไหนวะ <laughs> เอ้าใครรักแผลผมไปแล้วล่ะแหละ อ๋ออยู่นี่เอ๊ะไปโทษคนนู้นอีกนะ ฮึบ หลังสุดท้ายของตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูซิ อยู่ใสอยู่ใส นี่ ดักไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ มีเปล่าวะโอ้โห ไม่ติด ไปครับ เจ็ดหลังครับ ได้มากี่แต้มวะเนี่ย สามแต้มครับ นี่ครับ อืมไปครับ มาดูต่อครับ หลังที่แปดครับ ดูสิ ดูนะครับ นี่ มันเป็นข้าวแบบข้าวท้องอยู่แปลงเดียวนะที่เหลือเป็นข้าวเล็กหมดเลยเฮ้ย มีปฏิกิริยาครับนี่ครับติดครับอือหือสุดยอด โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับ ไง สุดยอดครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับไป แผลผมหายครับนี่ครับปึ๊บเจอแล้ว ไปโคนต้นมะขามเทศนะครับ ดูครับ อ่ะให้ดูก่อน นี่คือ โคนต้นมะขามเทศนะ แล้วก็มีแบบ ต้น หญ้าอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นใบหนามๆอะ เนี่ยครับ ผมมัน ผมก็คิดว่ามันอาจจะนะ ถ้าติดก็คือมีแต่ถ้าไม่ติดก็คือ ไม่มีครับ โอ้ ไม่วิ่งครับ ครับ ไปต่อครับ มาดูครับ นี่ครับต้องกลับรถมา เลยครับโอ้โธ ผม เออเห็นต้นไม้แล้วเอะใจลองดู นี่ครับ เนี่ยมันเป็นกอหญ้านะหญ้าอะไรไม่รู้มันมีหนามนะ ก็เลยลองมาดูมันมีทางลงวิ่งอยู่ก็เลย ก็เลย โอ้ติดครับนี่ครับ นี่นี่เห็นไหมไซส์วัยรุ่นครับ อือหือเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไปครับ บางทีอันที่ไม่ติดผมก็ไม่ได้ถ่ายนะ นี่ครับ ไป ไปต่อครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว สิบสองอันแล้วครับ มีตรงนี้ป่ะ อ่า ตรงนี้ก็มีครับ เดี๋ยวไปดูสิ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไม้ตะขอนะครับ ไปต่อครับ ก่อน แล้วแผลอยู่ไหนวะ <laughs> เดินเลยแผลตลอดเลย ดูสิ อ๋อ นู่นแผลอยู่นู่น แดงๆนู่นเห็นป่ะ เห็นกันไหมครับ นี่ครับ อันนี้สังเกตง่ายครับ กกคอยทั้งนั้นเลยครับ มาดูสิ ดูสิว่า ว่ามันจะติดไหมครับ โอ้โห รอยตีนเพียบเลย ไม่เข้าครับ เอ๊ะ ถ้าถ้ามันเป็นโซน มันจะติดขันเหมือนขันตลอดเลย <laughs> เออ ไปครับ นี่ครับ หลังที่สิบสี่นะครับ แล้วผมดักไว้ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ กกหญ้าเลยครับ อ้าว ดักไว้ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ โอ้โห ไม่รัดว่ะ โอ้ยมันเสียดายเนี่ย ยังสวยเลยอ่ะ อือหือ มันไม่รัดแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เดินครับ เดินยาวครับ อืม ดูสิ หืม เนี่ย ดูดิ โห นาแปลงเนี้ยหนูกัดแบบเยอะมากเลย ผมลงไว้สามอันน่ะ เดี๋ยวดูดิอยู่ไหน ตอนนี้หาก่อน หาไม่เจอครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าโดนหล่อยอยู่แล้วว่ะ ใช่ปะ อ๋อ นู่น เดินผิด ข้ามผิดช่อง จำได้ว่ามันมีต้นมะเขือแห้งตายอยู่ นี่ครับ อือหือ ปะโถ แหม ปิดสมิธเลย ทางลงนี่มองไม่เห็นเลย ต้องแหวกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่แหวกจะเหยียบข้าวเขา โอ้โหไม่ติดครับ เหมือนจะอ้าวหลัดผิดนี่ว่า โถ อือหือ แล้วผมก็ เลยอีกแล้วครับท่าน นี่ครับ เอะใจครับเลยวกกลับมาครับ ขออนุญาตเดิน แหวกเลยครับ ไปครับ ปึ๊บ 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 ผมวางไว้ตรงแยกครับ โอ้โหนี่ครับ บักเอฟอีกแล้วครับโอ้โหหนักมากครับ อือหือ โอ้โห โอ้ต้องใช้มือแล้วครับ น่าจะไซโลมั้งเนี่ย ยังใหญ่เลยครับดูดิ เห็นไหม ใหญ่มาก ไปครับอือหือ จะหมดแล้ว อันนี้เหลืออยู่หลังบ้านแล้วนะ โอ้โห ฟาวมา หก หกเจ็ดอันนะคิดดูดิ มาครับมาดูนี้ต่อ นี่ครับเป็นกกคอยอีกแล้วนะครับข้างทางครับนี่ครับ มาดูครับ นี่ครับ น้ำแห้งแบบนี้นี่สวยเลยครับ หมายแบบยังสวยอ่ะดูดิ รอยไข่มันย่ำของผมว่าวะเนี่ยโอ้โหนู่นครับ ติดครับอือหือ สุดยอด ยังใหญ่เลย นี่ครับ ไซส์วัยรุ่นครับ <laughs> เห็นนึกว่าใหญ่ นี่ครับดูดูดูเนี่ย เห็นไหม อือหือ ไปครับ อืม ไปต่อครับ ไปยาวๆเลยดีฝ่า อุ้ยอื้อหือลื่น มีปะเนี่ย มีปะหรอ อ้าวหายครับ หายแซบเลยอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะมีแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวก่อน หาก่อนครับ มีทางนี้ป่ะ ผมจำไม่ได้ว่ะ ตุยแล้ว เฮ้ย ไม่มีว่ะ ตายห่าแล้ว หาย ผมดักไว้ตรงไหนวะ หายแล้ว เดี๋ยวผม เดินหาแป๊บนึง เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ หาไม่เจอ หายไปสองอันเลย นี่ครับ ไปครับไปเอาที่เหลือกัน ไป เดี๋ยวเรามาดูกันหลังสุดท้ายนะครับ จะติดหรือเปล่า หมดแล้ว <laughs> โอ้ นู่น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 เห็นไหม เห็นไหม ติดครับ นี่นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดู ใหญ่ ใหญ่ครับดู สุดยอด หมดแล้ว <laughs> ไปครับ กลับบ้าน อืม ก็ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะให้ดูได้ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ให้ดูไกลๆดีกว่า นี่ อืมนี่ครับ ผลงานครับประมาณ อ่า สิบ สิบสามแต้มนะครับ ผลงานวันนี้ก็คือ สิบสามแต้มครับนี่ให้ดูไกลๆพอครับนี่ อ่า ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง โกโด้ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากัน ไปก่อนนะครับนี่ สวัสดีครับหมานอยู่หมานอยู่ประมาณยี่สิบอัน ได้มาสิบสามแต้มครับ ไปครับ <laughs> มานับแต้มกัน <laughs> ดู นี่ครับ สิบสามแต้มครับดู เป็นยังไงล่ะครับ ก็ สวัสดีครับ